เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับเกม One Piece ซะที่ไหน Resident Evil ใน part ที่ 2 เนื่องจากใน part ที่แล้วเราเพิ่งมา ไปที่สถานีเพื่อ เอ้ย เรากำลังจะไปที่ รถไฟ เอ้ย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เปิดไฟอ่ะ นั่นแหละ เปิดไฟเพื่อใช้งาน สถานี แล้วเราก็ต้องไป พารถไฟไปอีกเมืองหนึ่ง เราเมื่อเคลียร์ของก่อนหลังจากที่ part ที่แล้วเราไปเพิ่ง ไปเอา shotgun อยากได้กระเป๋าจัง อยากได้กระเป๋าอะ เก็บอะไรดี มันไม่มีอะไรต้องเก็บเลยอะ ไอ้นี่อาจจะได้ใช้อีกก็ได้ไอ้ครีมอะ สมุนไพรเหรอสมุนไพรไหมกัน เราเทพอยู่แล้ว สวัสดีจ้าได้ข่าวว่าเมื่อกี้มีคนอยู่โว้ UBVS เหรอ ใช่ ค่อยๆระวังหน่อย อย่ามองแบบนั้นได้ไหมฉันไม่ได้ติดเชื้อ โอเคมาดูตรง ไม่เดี๋ยว What
What the fuck?
ยิง What the fuck
He might have been infected.
ก็เขาติดเชื้อเขาแค่อาจจะติดเชื้อ หน่วยสตาร์ใจอ่อนงี้เหรอไม่น่าล่ะถึง ตายไปหลายคน
And what are you, UBCS?
แล้วคุณล่ะ UBSS และฆ่าผู้เดียวกันงั้นเหรอ
Killing your own people?
เขาจะกลายสภาพ ลางสังหรณ์ในการเอาชีวิตรอดของคุณหายไปไหนซะล่ะ กลับไปที่สถานีรถไฟซะเถอะ เราไม่ต้องการคนใจอ่อนอย่างคุณมาเกะกะหรอกนะ ใจอ่อนเหรอ ใจอ่อนเหรอ เดี๋ยวฆ่าทิ้งซะนี่ มีอะไรฟาร์มไหม โทษนะ โอ้สวัสดีครับ บันทึกการฝึก ช่างแม่งกันทีกับคุกที่นี่ Umbrella Corporation เขามาเกณฑ์ตัวฉันไปทำงานเฮ้ย ไม่รู้ทำไม พวกเขาถึงได้ล้างคดีให้กับคนที่ไล่ฆ่าพวกกุ้ยข้างถนนตายไปถึง 20 คน แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ฉันก็จะคว้าโอกาสนี้ไว้ จะได้ไปจากชีวิตสวัสดิ์ที่ต้องคอยดูแลหลังลูกกรงเสียที คงต้องไปปรับฟิตหุ่นซะหน่อย โอเค เพิ่งได้ถอดโซ่ตรวนเมื่อวานและย้ายไปที่แคมป์ฝึกของ UBSS ที่นี่ฉันได้ฝึกกระสุนนัดแรกในรอบ 2 ปี ยิงเป้านิ่งพลาดไป 5 นิ้วในระยะ 400 เมตร และ400 หลา ฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะเฟ้ย เหมือนกับว่าลืมไปหมดทุกอย่างแล้ว แต่ไม่สำคัญหรอก ฉันจะกลับไปฟิตอีกครั้ง โอเค ฉันยิงเป้ากระสุนห่างไปเกิน 3 นิ้วได้แล้ว รู้สึกดีชะมัดดีจริงๆ หลังมื้อเที่ยงพวกเขาพาฉันเข้าสู่การซ้อมเสมือนจริง หัวหน้าและคนอื่นๆก็ดูเหมือนคนดีนะ คนดี และยังดูเชี่ยวชาญการทำยุทธวิธีสงคราม แต่เกิดปัญหาอะไรกับเจ้าบ้านิโคลายนะ มันเอาตัวฉันเป็นโล่มนุษย์เพื่อเก็บสะสมพิเศษเนี่ยนะ เมอร์ฟีนกลับมาแล้วไอ้หนูไม่มีทางที่จะเป็นฉันพลาดเป้าไปแน่นอน พรุ่งนี้ฉันจะเข้าสู่ภารกิจแรก เข้าควบคุมเหตุจราจรที่เมืองแรคคูนซิตี้ ฉันคิดว่าจิมมี่น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน พี่ชายฉันมักจะเป็นคนแรกที่เข้าไปสนามรบและช่วยเหลือผู้คน ก่อนที่พวกกุ้ยข้างถนนและพาเขาไปจากฉัน ตอนนี้ถึงคราวที่ฉันจะมีโอกาสทำเรื่องดีๆบ้าง ด้วยแนวทางที่ฉันช่ำชองที่สุด โอ้โห จิมมี่ โอ้ย ป่ะ ฮัลโหลดิคนร้าย ตรงนี้ไปทางไหนอะ โอ้ยอย่าตื่นนะโอ้ยบันทึกเหรอช่างมันแล้วกัน ไป ไป ทางนี้ไปไม่ได้อะไร การเครื่องปั่นไฟสาธารณะในความแรงพออ๋อไอ้ที่มันที่ทำให้ไอ้ซอมบี้มัน ช็อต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 นี่ไง โอ้โอ้โอ้ เออ เออเออไอ้ไอ้ ทำไมตัวหลังไม่โดนโอ้เดี๋ยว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 เอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน เออเออ โอ้ยตัวหลังไม่โดน อย่านะครับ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  อย่านะครับ มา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  ทางนี้เหรอ เออ อย่านะครับผมกลัวนะครับอย่ามา โอ้ มันมืดโอ้ย เอออย่านะอย่านะเอ้ยเอ้ย มาจากไหน เอามานี่มานี่มานี่ เออ เออเออเออ เออทิมตูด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 ตาย อย่านะครับอย่านะครับ เออ เออ โอ้โห เออเลือดเอ้ยทำไมเลือดเยอะทำไมเลือดเยอะ ไอ้เดี๋ยว ก็เช็คแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ย โอ้ย เออ เออ ทิมเช็คแล้วนี่ มันไม่ดิ้นนะ เออเออ นี่อย่างงี้ไม่ตายมันดิ้นใช่ไหม ใช่เถอะ โอ้ยของหล่นของหล่นอะไรหล่น โอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะ ฉีกแม่งเลย เออ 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 ตายตายสักที โอ้ย ไอ้บ้า มา มา โอ้ สวัสดีครับ โหนี่เปิดแผงไฟเลยใช่ไหม ไม่มีอะไรเนาะ ไม่น่ามีอะไร ไป สวัสดีครับเออกลิ่นอย่างกับ ไม่อยากจะคิดถึงเลย กินอย่างกับ อะไรอะ กินอย่างกับอะไร โอ้โห โอ้โหสมุนไพรเพียบเลย สมุนไพรเขียวโอเคครับ โอ้ยเดี๋ยว เก็บไม่ได้อ่ะ เออ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อได้ใช้ โอ้นี่มันสมบัติเอ้ยนี่มันเพชรนี่หว่า ของเต็ม ใช่ไหมใช่เพชรไหม กล่องพกพาโอ้โห อะไรดีวะเนี่ย ยาเหรอ เฮ้ยเก็บอะไรดีอ่ะ โอ้ยได้กระเป๋าว่ะ บ้าเอ้ยทิ้งยาไปแล้วกัน ใช้ไปได้ไหม ใช้ไปได้ไหมเอาไว้เดี๋ยวมา อ๋อโอ้โหมีของเงี้ยมีของเงี้ย กระสุน เอาไงดีเอาไงดีกลับไปก่อนไหมแล้วค่อยมาเอา เก็บ มา อ๋อ มาเอาแล้วมันคืออะไรเหรอครับ เอาเก็บดิเอาเก็บสิ เอาเข้าอีก สำรวจ มาเปิดมีอะไรเอ่ย โอ้ ล็อกพิก ง่ะ เครื่องมือพิเศษสลับ ปลดกุญแจปลดแม่กุญแจนะจ๊ะ ได้ ป๊อก ของดีเมืองทน โว้ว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 อะไรอะ จิวจิวข้างบนจิวจิวจิวข้างบนจิว จิวข้างบน โอ้ย เวท จิว รู้สึกว่าต้องเอามันออกกล่องล็อกพิกอ๋อ รู้สึกว่ามันจะถ้าเจ้าอ่านมาเมื่อกี้มันต้องใช้อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ตัวอะไรวะวะ น่าขยะแขยงที่สุด โอ้ reset อย่านะครับ โอ้ เอา มี โอ้อะไรเสียงเท้าเสียงเท้าเสียงเท้าได้ยินเสียงเท้า อย่านะอย่านะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ข้างบน อย่านะ เร็ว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 มันมามันมาอ๋อ อ๋ออ้าวโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวดิฟักมือออกมา มีไหมมีไหมอ๋อเฮ้ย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 หลบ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  โอ้โหเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ โอ้ย โอ้ย โอ้มี นี่อยู่มียาอยู่เก็บไว้ต้องเก็บไว้ โอ้ มาอย่านะ อย่านะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอย่าอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ไหนออกมาสิ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตามทำไม จะตามทำไมตามทำไม ตามทำไมตามทำไมตามทำไม อย่านะครับอย่านะครับ อย่านะครับ โอ้ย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  โอ้ยรีบไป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 ดีกว่า วิ่งได้วิ่งได้ไม่จิววิ่งได้ไม่จิว โอ้ยมันน่ากลัว มันมืดมากเลยอะ ไอเวน มาเนี่ย เผยตัวตนคุณออกมา โอ้ เออ เออเออ เก็บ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  สมุนไพรเขียว โอ้ย โอ้ยตรงนี้ไว้ก่อน มา ไม่มีอะไม่มีเสียงไม่มีเสียง โอ้ โอ้อย่านะอย่าเอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะ อย่านะอย่านะเอ้ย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  อี กระสุนจะหมดแล้ว ไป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 ตรงนี้ไปไหนตรงนี้ไปไหนตรงนี้ไปไหน โอ้มียาโอ้มีอะไรไม่รู้คอมันเกิดอะไรขึ้นกับแมลงแปลกๆพวกเบเกอร์อ๋อสัตว์เบเกอร์แมลงแปลกๆมันมีแมลงเกิดขึ้นที่เบเกอร์นี้ โอ้เดี๋ยวลืมเก็บ <laughs> ทำร้ายปุ๊บเดินเลยเหรอ อ๋อมันโยเยียมากเลยอะ ตรงนี้ไปไหนอะ โอ้ย โอ้ย อย่านะโว้ย เข้ามาดิเข้ามาสิ เข้ามาสิโอ้ยเข้ามาดิ โอ้ยอยู่ไหนโอ้ยหลบทำไมเล่าหลบทำไมเล่า อย่านะ อย่านะ อย่านะอย่านะ อย่ามาเรียบร้อยได้เวลาไปจากที่นี่สักที โอ้ยจากไปใจจะขาดจากไปใจจะขาดอ้า เออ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  เอ้ยไปไปไปวิ่ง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 จิวจิววิ่งวิ่งวิ่งจิววิ่งเดี๋ยวโอ้ยทางตันทางมันตัน ไม่ต้องวิ่งมา ไม่เล่นด้วย โอ้ยจิววิ่ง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  แม่งเอ้ย ไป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 โอ้ยโอ้ยไปโอ้ย ไอ้บ้า ไปคุยเลยกับล่างมะม่วงเลย
All that music and then
เดี๋ยวเราแค่เปิดสวิตช์พลังงานไฟฟ้าหลัก โอ้ย
Enjoy.
สะใจที่สุด เฮ้ย อ๋อเปิดเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยนะ โอ้ยมีกระเป๋าทำไมไม่เห็น ทำไมไม่เห็น โอ้งั้นเอาลูกมะกรูดมาเลย เอามานี่ ยาอันนี้เก็บแล้วก็เอายาเขียวแดงเข้ามาโอเค เฮ้ยโอ้ยตรงนี้มีอะไรไม่รู้ ว่าเบเกอร์
Carlos, it's Jill.
คาร์ลอสนี่จิวนะ
Restored power to the subway.
ฉันเปิดระบบไฟฟ้า รถไฟใต้ดินให้แล้วเยี่ยมเลย ต่อไปก็ต้องห้องควบคุมการเดินเรือรถนะมันน่าจะอยู่ที่สำนักงานรถไฟใต้ดิน
I think I know the building.
ฉันว่ารู้จักที่นั่นนะ จริงเหรอ เยี่ยมเลยคู่หูแค่ก้าว เดียว
I'm not your partner.
ใครเป็นคู่หูนายกันเป็นระบบออนไลน์รถไฟที่สำนักงานรถไฟใต้ดิน โอ้ย มา มาโอ้ย
You
เฉียด
kidding me?
เฉียด รอก็เล่นปะเนี่ย เออ เออ โอ้ยมีของ โอ้ยมีของเออมีของมีของมีของก็ไปมีของก็วิ่งก่อนเลย วิ่ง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 ใครไม่เปิดใครไม่เปิดไม่เอาไม่เอาไม่เอา มีของตกด้วยวะ ไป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  อย่ามายุ่งกับผมตามไหมไม่ตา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 มเลยโอ้ย อยากใช้ shotgun แม่งเลยใช้ shotgun แม่งเลยใช้ shotgun เอาเดี๋ยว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  เออ ไม่สนแล้ววิ่งวิ่ง โอ้ยเพลงไม่ดับอ่ะ เพลงมันไม่ดับอ่ะ
Carlos! That thing is still alive!
คารอส มันยังไม่ตาย
It's after me!
มันก็ตามล่าฉัน อะไรนะรีบหนีรีบกลับมาที่สถานีเร็ว
Not until I get traffic control online.
ยังไม่ไปไม่ได้จนกว่าระบบเดินรถจะทำงาน โอ้โหขอบคุณจิวมากที่สละนี่ เราต้องใช้เราต้องแวะก่อนเราต้องแวะก่อน มา มีอะไรโอ้โหสเปรย์พริกไทย มีสเปรย์พริกไทยใช้เลยแล้วกัน โอ้ย มา เฮ้ยเปิดดูก่อนดิมีอะไร สำรวจตอนนี้เปิดดิ เพิ่มแมกกาซีน ผสมนะจ๊ะนี้ปืนพกเยี่ยม สาดหนักเลยทีนี้ เอาครีมมา เผื่อได้ใช้ เพชรเอาไว้ก่อน น่าจะยังไม่ได้ใช้ ไปดีกว่า ไป สถานีถ้าจะไม่ผิด โอ้ย โอ้ย ไอ้บ้า มา โอ้ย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 ปล่อยผมไปปล่อยผมไปโอ้ย โอ้ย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  เอา โอ้ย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  โอ้ยวิ่ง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 ไปตูนวิ่งไปตูนโอ้ยไอ้บ้า ไม่เล่นด้วยเฟย พาผมตายไป โอ้ไม่เอาอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม โอ้ย ไปเร็ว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 จิ้ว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 วิ่ง โอ้ยกูอยากหาอูเซนโบเหลือเกิน ไม่มีนะไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอะไรใหม่ก็ผีอะดิ มาจากไหน ไม่คุยด้วย เฮ้ย เยอะแยะไปหมด ไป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  โอ้ยมาจากไหนอะ ไอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคกลับมาอีกครั้งมาไหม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  มาไหมไม่มา มันไม่มา โอ้ย ไอ้บ้า
Carlos, I'm in the control room.
คาร์ลอสฉันอยู่ในห้องควบคุมแล้วไงต่อเยี่ยมตอนนี้คุณตั้งค่าเส้นทาง
Now what?
เดินรถ
Give me a sec.
โอเคขอเวลาเดี๋ยว
All right, where are we headed?
เอาละเราจะมุ่งหน้าไปไหนรถไฟจอดที่สถานีเลสโตนเราต้องไปที่สถานีฟ็อกพาร์ค
Hey, I'm Super Cop.
โอเคใช้เป็นยอดตำรวจนะวางใจได้เลย โถคุณจิวเป็นยอดตำรวจแต่ผมไม่ใช่ไง RS ป่ะ น่าจะเป็น ตัว R Electricity ไม่ใช่ดิอันนี้เป็น MA แป๊บนึงนะ แป๊บ ไปแป๊บนึงนะ
Unable to establish route.
ไม่สามารถตั้งค่าเส้นทาง
Try again.
บนรางครั้ง R E F A อ๋อ R E นี่ไงนี่ไงแป๊บนึง R E F A เมื่อกี้มันมีป้ายอยู่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แล้วตรงนี้ก็คือน่าจะต้องเป็น S A อ่ะ S A ป่ะ อยู่ไหนอ๋ออยู่ไหน ได้ยัง ไปที่ตรงนี้น่าเป็นสถานีที่1ใช่ไหม ก็ต้องโยกไปที่2โยกไปที่2ไอ้โยกไปที่1โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอันที่3ดิ ใช่ไหม เอาผิดตั้งแต่แรกเลยเหรอ มันอะไรเหรออันนี้เป็น ว่าพัก โอ้ยสาม มา โอเคอันนี้สอง คูณไป A A A R สองสองไปหนึ่ง โอเคสองไปหนึ่ง ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ เอามา นะ A A R ที่ R สาม R A R A R A R สามใช่แล้วเอา A สอง สาม อันนี้ S A อ้าวใช่ไหมแล้วก็ต้องไปที่ อ่ะ
Valid route confirmed.
ยืนยันเส้นทางถูกต้อง
Carlos, I finished importing.
ขอร้องที่ฉันนะฉันตั้งค่าเส้นทางรถไฟเสร็จแล้วจิลคุณนี่ยอดไปเลย แถมยังดื้ออีกด้วยรีบกลับมาที่สถานีเถอะเราจะได้เช็คความเรียบร้อยก่อนไปจะออก โอเคได้ แต่ก่อนรถไฟจะออก ผมต้องฟาร์มก่อน ผมต้องฟาร์มก่อนผมจำได้ตรงนี้ ตรงนี้นี่ไงนี่ไง มา โป๊ะเชะมีต้องของดีๆของดีๆก็ดีแหละหรือเปล่า ไม่รู้ มา เฮ้ย โอ้ยทำไมลุก เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันตัวบ้าเลยอะ โอ้ยโอ้ยอะไร เฮ้ยมันปิดหน้ามันปิดหน้า ไอ้ โอ้ ยิงไปเรื่อยๆเหรอต้องยิงไปเรื่อยๆโอ้โห โอ้ โอ้ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไปดีกว่า อะไรวะเนี่ย โอ้นี่มันบ้าบอหอยหลอดอะไร โอ้เดี๋ยวไปไอ้ โหไกลมากมันตีไกลมาก โอ้ยอย่าไปยุ่งกับผม อย่าไปยุ่งกับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออไม่ใช่ตรงนี้มันต้องฝั่งนึงอีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงมีของนี่ไง มีของอยู่ มา ลุกมากูดว่ะ ทำอะไรวะ มา วัดโอ้โหพี่เน
How was it doing to them?
มันมาทำอะไรกับพวกมันกันน่ะ โอ้โหไม่รู้แต่กูปาลูกมะกรูดก่อน ลูกมะกรูด เอามา ไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งเร็ววิ่ง ไปเร็ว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 เฮ้ยตรงนี้จำไม่ผิดตรงนี้จำไม่ผิดตรงนี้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  เอาใช้ต้องใช้ โอ้สวัสดีครับ อ๋อมัดคอร์ดโอ้ช่างเถอะผมไม่มีเวลาโอ้ยมี อ๋อเดี๋ยว มันมีนี่น่าจะรู้สึกว่าจะเป็นเพชรใช่ปะ กล่องคล้ายๆกันเลยอุ้ย ผสม ปืนพก เอา โอ้ยเดี๋ยวสองช่องเลยเหรอ สำรวจเปิด เยี่ยมสีเขียว แล้วสีฟ้าอยู่ไหนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนพี่แกอยู่ไหนโอ้ยหลบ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  โอ้ยนี่ไอ้ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวดิ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว ทำบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยลุกดิจิ๋วโอ้โหเอาลูกมะกรูดไปกินกูไม่สนแล้วกูไปแล้วไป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  โอ้ย ใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ที่นี่ อีกด้านหนึ่งมันอีกเมืองใช่เปล่า โอ้ save ก่อน save ก่อน save ก่อนเดี๋ยวตาย เอาก่อน โอ้ยไม่ใช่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  โอ้มันไม่ใช่ตรงนี้ มันต้อง โอ้ย หลบไป โอ้ยลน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 ผมลนแล้วเนี่ย รู้สึก เดี๋ยวนะมันทางไหนวะ นี่ไงนี่ไงโอ้โห มันทางนี้เอ้ยเมื่อกี้ผมก็เผลอใช้ ลูกมะกรูดไปแล้วโอ้ย โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งจิ๋ว โอ้ย ไอ้บ้า โอ้ยโอ้ย หลบไปโอ้ย โอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้ จำได้ว่าเคลียร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ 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 ใช้ไปก่อนเลย ตุ๊บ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  ได้เลยเอ่ยว้าวลูกมะกรูด โอ้ ไอ้บ้า ตอนนี้มีสีแดงอยู่ มันเข้า เอา โอ้อันนี้มัน ปืนลูกซอง ผสม เยี่ยม โอ้ ไหนดูสิ โอ้โห น่าจะแรงขึ้นเยอะน่าจะแรงขึ้นเยอะ โอ้ โอ้ โอ้นำเข้าเอาเก็บ โอ้ยเดี๋ยวนำเข้าดิแล้วก็ ใช้ โอเคครับเอาเป็นว่าผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะวันนี้เหนื่อยมากเลยถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม โอเคครับงั้นก็สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ